สามสาเหตุที่ทำให้เราเครื่องหมายคำพูดนอนไม่หลับเครื่องหมายคำพูดและวิธีลดความฟุ้งซ่านก่อนนอน ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกสิบหก วงเล็บเปิด สิบห้าโคลอนห้าสิบสาม นวงเล็บปิด สนุก เพราะอะไรเราถึงนอนไม่หลับ เพราะในหัวเราคิดนู่นนี่อยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า แล้วควรทำอย่างไรถึงจะหยุดคิดได้ ในภาวะที่ชีวิตเต็มไปด้วยความเครียด ความวิตกกังวล แน่นอนว่าย่อมส่งผลต่อความคิดของเราอย่างแน่นอนหากเราไม่สามารถควบคุมและกำจัดมันออกไปได้ ก็ย่อมส่งผลต่อชีวิตของเรา บางคนมีอาการนอนไม่หลับเพราะสมองไม่ยอมหยุดนิ่ง ก่อนนอนทีไรคิดนู่นนี่ ฟุ้งซ่านเต็มไปหมด ไม่ยอมหลับสักที วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับอาการ Racking Thoughts หรืออาการนอนไม่หลับเพราะสมองไม่ยอมหยุดคิดว่าเกิดจากอะไรและทำอย่างไรถึงจะควบคุมมันได้ อาการนอนไม่หลับเพราะสมองไม่ยอมหยุดนิ่ง คืออะไร อาการนอนไม่หลับเพราะสมองไม่ยอมหยุดนิ่ง เป็นอาการนอนไม่หลับที่มีสาเหตุมาจากการที่สมองไม่ยอมหยุดคิดยังคงคิดวนเวียนอยู่แต่เรื่องเดิม ซ้ำไปซ้ำมา ซึ่งเรื่องส่วนใหญ่ที่มักจะคิดเป็นเรื่องความกลัว เรื่องน่าอายในอดีต ปัญหาต่างๆ ที่เจอมา ซึ่งอาการนอนไม่หลับ เพราะสมองไม่ยอมหยุดคิดทำให้เราวิตกกังวล รู้สึกอึดอัดและไม่มีสมาธิอยู่กับปัจจุบันแน่นอนว่าอาการต่างๆ เหล่านี้ย่อมส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันความจำและการนอนหลับอีกด้วย อาการนอนไม่หลับเพราะสมองไม่ยอมหยุดคิดทำให้คุณรู้สึกว่าคุณควบคุมความคิดไม่ได้ ไม่มีสมาธิ อีกสักครู่ก็กลับมาคิดเรื่องเดิมอีกแล้ว แต่อาการเหล่านี้ไม่ได้บ่งบอกว่าคุณมีอาการทางจิต เพียงแค่คุณมีความเครียดและความวิตกกังวลสูงกว่าปกติเท่านั้นเอง สามสาเหตุที่ทำให้เราเครื่องหมายคำพูดนอนไม่หลับเครื่องหมายคำพูดจริงๆ แล้วอาการนอนไม่หลับเพราะสมองไม่ยอมหยุดนิ่งเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ หากทราบถึงต้นตอของปัญหาที่แท้จริง ก็จะง่ายต่อการรักษาและแก้ไข ลองไปดูกันค่ะว่ามีสาเหตุใดบ้างที่ทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับเพราะสมองไม่ยอมหยุดนิ่ง หนึ่งจุดความวิตกกังวล ความวิตกกังวลเป็นสาเหตุที่พบได้ทั่วๆไปของอาการนอนไม่หลับเพราะสมองไม่ยอมหยุดนิ่ง ซึ่งอาการนี้มักเกิดขึ้นหลังจากที่คุณถูกความวิตกกังวลโจมตี สองจุด โรคสมาธิสั้นวงเล็บเปิด แอดวงเล็บปิด อาการของโรคสมาธิสั้นเป็นโรคที่ผู้ป่วยไม่สามารถมีสมาธิกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ ทำให้เมื่อเจอหรือได้รับเหตุการณ์ใหม่ๆ เข้ามาทำให้มุ่งความสนใจไปที่เรื่องใหม่ๆ ที่เข้ามาทำให้คิดอยู่ตลอดเวลา จนสมองไม่ได้หยุดพัก สามจุด โรคย้ำคิดย้ำทำวงเล็บเปิด ออกวงเล็บปิด โรคย้ำคิดย้ำทำเป็นอาการทางจิต ที่ย้ำอยู่กับสิ่งเดิมๆคิดวนอยู่กับเรื่องเดิมๆโดยไม่สามารถหยุดมันได้เช่นการล้างมือหลายๆครั้งก็ยังคงวนกลับไปล้างอยู่เสมอเพราะกลัวมือไม่สะอาดและติดเชื้อโรคทำอย่างไรให้เลิกคิดฟุ้งซ่านก่อนนอน หนึ่งจุดกำหนดลมหายใจเข้าออกการกำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นวิธีที่จะช่วยให้มีสมาธิมากขึ้นโดยเริ่มจากหายใจเข้าและออกอย่างช้าๆวิธีการนี้ช่วยบังคับให้จิตของเราจดจ่ออยู่กับการกำหนดลมหายใจเข้าและออกแทนที่จะไปไปจดจ่อหรือจมอยู่กับความคิดในเรื่องอื่นๆการทำแบบนี้ช่วยให้เรารู้สึกสงบและช่วยลดอาการวิตกกังวลได้อีกด้วย สองจุดขจัดความเครียดก่อนเข้านอนหากคุณมีอาการฟุ้งซ่านคิดไม่หยุดก่อนเข้านอนให้เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนพฤติกรรมที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายก่อนที่จะเข้านอนเช่นการนั่งสมาธิการทำโยคะการอ่านหนังสือซึ่งควรทำกิจกรรมเหล่านี้อย่างน้อยก่อนนอนสองชั่วโมงและควรหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอนสองชั่วโมงด้วยข้อควรระวังอาการนอนไม่หลับเพราะสมองไม่ยอมหยุดคิดจริงๆแล้วอาการเหล่านี้เกิดขึ้นจากสมองและความคิดของเราเองหากเรารู้จักควบคุมและจัดการกับความคิดเหล่านี้ได้ก็จะไม่มีปัญหาตามมาแต่เมื่ออาการเหล่านี้เกิดขึ้นทุกวันจนส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตและไม่สามารถนอนหลับได้ติดต่อกันหลายวันหรือลองทำสมาธิแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถบรรเทาลงได้ก็ควรปรึกษาแพทย์เพื่อไม่ให้อาการเหล่านี้กลายเป็นอาการทางจิตได้ขอขอบคุณภาพโคลอนอีสท็อกไข่ดองน้ำปลาดีต่อสุขภาพหรืออันตรายไม่ควรกินจูเรแรตเอ็นจุดยี่สิบแปดตุลาคมหกสิบหกวงเล็บเปิดศูนย์ศูนย์โคลอนศูนย์หนึ่งนวงเล็บปิดสนุกหากจะพูดถึงความเสี่ยงอันตรายของเมนูไข่ดองน้ำปลาสาเหตุสำคัญน่าจะมาจากวัตถุดิบหลักอย่างไข่ดิบที่จะเป็นตัวกำหนดว่าไข่ดองน้ำปลาถ้วยนั้นอันตรายต่อร่างกายของเราหรือไม่ไข่เป็นปัจจัยที่ผู้นำมาปรุงอาจมองข้ามเพราะกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ทำเมนูไข่ดองน้ำปลาซื้อไข่จากร้านสะดวกซื้อทั่วไปไข่เหล่านั้นอาจเป็นไข่ที่ไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อหรือเลี้ยงในระบบเปิดเท่ากับเป็นไข่ที่ไม่ได้สะอาดนักหากจะทำเมนูไข่ดองน้ำปลาควรเป็นไข่ไก่ที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วเท่านั้นโดยต้องเป็นไข่ไก่ที่ผ่านการผลิตมาโดยพิเศษตั้งแต่สายพันธุ์พ่อไก่แม่ไก่ที่ได้รับการป้องกันเชื้อโรคมาอย่างดีปลอดภัยจากสารตกค้างที่ทำให้เกิดการดื้อยาในมนุษย์ ดังนั้นหากอยากกินเมนูไข่ดองน้ำปลาให้ปลอดภัยต้องพิถีพิถันในการเลือกซื้อไข่เพราะเราต้องกินดิบไข่ดิบมีประโยชน์จริงๆแล้วไข่ดิบหรือสุกต่างก็มีประโยชน์ร่างกายแต่อยากแนะนำให้กินไข่ปรุงสุกมากกว่าเพราะการกินไข่ดิบจะทำให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารจากไข่ไม่เต็มที่เพราะไข่ดิบลื่นมากไข่ดิบจะลำเลียงผ่านลำไส้เล็กไปอย่างรวดเร็วก่อนที่ร่างกายจะได้ดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์ไปใช้งานสั้นๆก็คือลำไส้เล็กดูดซึมสารอาหารจากไข่ดิบไปไม่ทันนั่นเองนอกจากนี้เมือกของไข่ขาวอาจเข้าไปขัดขวางการทำงานของน้ำย่อยในกระเพาะอาหารทำให้ย่อยอาหารได้ยากมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ในไข่ดิบยังมีสารที่เรียกว่าสารอะวิดินที่อาจส่งผลทำให้ร่างกายขาดไบโอตินและเกิดผลเสียต่อร่างกายเช่นอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรงผมขาดหลุดร่วงเบื่ออาหารระบบประสาทผิดปกติเป็นต้นไบโอตินวิตามินหลากประโยชน์ที่ไม่ควรมองข้ามควรกินไข่ดองน้ำปลาหรือไม่คนที่เคยกินไข่ดิบแล้วไม่มีปัญหาเรื่องท้องอืดอาหารไม่ย่อยอาจจะสามารถกินไข่ดองน้ำปลาได้บ้างแต่เราไม่แนะนำให้กินบ่อยๆเพราะนอกจากจะเสี่ยงติดเชื้อโรคบางอย่างที่อาจมากับไข่ดิบที่ไม่สะอาดแล้วยังได้รับโซเดียมจำนวนมากต่อเมนูไข่ดองน้ำปลาหนึ่งถ้วยซึ่งส่งผลเสียต่อร่างกายทั้งโรคไตและความดันโลหิตสูงได้ดังนั้นหากมั่นใจในคุณภาพของไข่ดิบที่ใช้สามารถกินได้บ้างนานๆครั้งแต่ถ้าเลี่ยงได้ก็กินไข่ปรุงสุกธรรมดาธรรมดาและไม่ปรุงรสเพิ่มเติมมากนักจะดีกว่าขอขอบคุณข้อมูลโคลอนนิตยสารแม่บ้านอีท็อกห้าเมนูอาหารดีท็อกลำไส้ทานง่ายถ่ายคล่องไม่จำเป็นต้องไปซื้อกาแฟยาถ่ายหรืออาหารเสริมเสริมมาทานให้เสียเงินเสียเวลาเพราะอาหารไทยราคาสบายกระเป๋าแถมยังหาง่ายเหล่านี้นี่แหละ ที่จะช่วยชีวิตคุณให้ถ่ายคล่องสบายพุงหมดปัญหาเรื่องการขับถ่ายราวกับได้ดีท็อกลำไส้อย่างไรอย่างนั้นห้าเมนูอาหารดีท็อกลำไส้ทานง่ายถ่ายคล่องหนึ่งจุดแกงจืดเต้าหู้หมูสับผักกาดขาวแกงจืดอีท็อกเมนูอาหารคลีนคลีนทานง่ายราคาไม่แพงชามนี้นี่แหละค่ะที่จะทำให้คุณได้ผ่อนคลายความอึดอัดท้องได้ในเวลาไม่นานใครอยากจะคลีนหนักๆเปลี่ยนหมูสับเป็นอกไก่ได้แต่อย่าลืมพระเอกของเราคือผักกาดขาวนอกจากนี้ใครมีต้นหอมผักชีขึ้นช่ายหอมหัวใหญ่แครอทและมะเขือเทศก็อย่าลืมใส่ไปด้วยจำไว้ว่าผักยิ่งเยอะยิ่งดีสองจุดแกงส้มผักรวมแกงส้มอีท็อกเราแนะนำแกงส้มผักรวมมากกว่าแกงส้มที่ใส่ผักชนิดใดชนิดหนึ่งอย่างเดียวเลือกใส่พริกแกงส้มนิดหน่อยไม่ต้องเข้มข้นมากก็ได้ระวังเค็มบวกรสจัดมากเกินไปไม่ดีต่อกระเพาะอาหารและลำไส้วงเล็บเปิดที่สำคัญระวังแสบเวลาถ่ายวงเล็บปิด ผักรวมที่เราแนะนำต้องมีมะละกอ ผักกาดขาว หัวไชเท้า และที่ควรมีคือชะอมชุบไข่มะรุม และดอกแค เพราะมีฤทธิ์ช่วยถ่าย และยังมีกากใยอาหารมากเป็นพิเศษ สามจุด แจ๊บชัย อีสท็อกพอได้ยินว่าเป็นจับถ่าย เราก็นึกถึงหม้อต้มใบใหญ่ที่อัดแน่นไปด้วยสารพัดผักเท่าที่จะหามาต้มกันได้รสชาติเค็มๆหวานหวานอาจใส่ซี่โครงหมูต้มเปื่อยๆและเห็ดหอมดอกใหญ่ๆเข้าไปด้วยเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมแถมยิ่งอุ่นก็ยิ่งอร่อยเสียด้วยบ้านใครต้มหม้อใหญ่ๆตักมาทานเป็นชามๆแล้วรออีกไม่กี่ชั่วโมงเชื่อได้เลยว่าได้วิ่งเข้าห้องน้ำแน่ๆวงเล็บเปิดแต่เป็นการถ่ายที่ไม่ทรมานหนักถ่ายง่ายถ่ายคล่องแน่นอนวงเล็บปิด สี่จุดเต้าหวย fruit salad Fruit salad is top ตัดมาที่ของหวานกันบ้างเยลลี่นมโรยด้วยผลไม้สารพัดชนิดรสชาติหวานอมเปรี้ยวถ้วยนี้มีทั้งนมสดทับนมเปรี้ยวที่ช่วยในการย่อยอาหารอยู่แล้วยังมีผลไม้ที่ส่งเสริมระบบขับถ่ายด้วยกากใยอาหารดีๆเพิ่มเข้าไปอีกเมนูนี้ไม่ถ่ายไม่ได้จริงๆปิดท้ายกันที่เครื่องดื่มที่เราอยากจะแนะนำเป็นสมูทตี้จากผลไม้ที่คุณโปรดปรานจะเป็นอะไรก็ได้แต่ถ้าอยากให้เราแนะนำเป็นผลไม้ตระกูลซีตรัสจะให้ผลดีในเรื่องการขับถ่ายเช่นมะนาวส้มสตรอเบอรี่พีชราสเบอรี่และอื่นๆ ปั่นรวมกับโยเกิร์ตรสธรรมชาติเติมผลไม้อย่างกล้วยมะละกอสุกมะม่วงสุกเพื่อช่วยถ่ายไปอีก ปั่นไปด้วยกันโดยไม่ต้องแยกกากถ้าจะให้ดีไม่ต้องเติมน้ำเชื่อมมากรสธรรมชาตินี่แหละอร่อยที่สุดนอกจากจะเป็นเมนูที่หาทานง่ายราคาไม่แพงแล้วหลายๆเมนูก็เป็นเมนูง่ายๆรสชาติดีที่คุ้นปากชาวไทยอย่างเรากันดีอยู่แล้วนะคะหลายคนทำเป็นหลายเมนูเลยเสียด้วยแทนที่จะไปซื้อที่ร้านจะลงมือทำทานกันเองที่บ้านหลายๆคนก็ยิ่งดีค่ะจะได้สุขภาพดีกันทั่วหน้าทั้งบ้านกันไปเลยขอขอบคุณภาพ colon is top ประโยชน์ของการบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานปัญหาปัสสาวะเล็ดกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ขณะออกแรงยกของไอจามหัวเราะหรือออกกำลังกายเป็นปัญหาที่พบได้ในบุคคลที่มีกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานอาการอ่อนแรงโดยกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเป็นกล้ามเนื้อที่วางตัวอยู่ภายในกระดูกอุ้งเชิงกรานในผู้หญิงจะทำหน้าที่พยุงมดลูกกระเพาะปัสสาวะและลำไส้และเป็นช่องทางออกของรูเปิดสามรูด้วยกันคือช่องคลอดวงเล็บเปิดวาจิน่าวงเล็บปิดท่อปัสสาวะวงเล็บเปิดอูเรทราวงเล็บปิดและรูทวารวงเล็บเปิด anal passage วงเล็บปิดในผู้ชายจะทำหน้าที่พยุงกระเพาะปัสสาวะและลำไส้และเป็นช่องทางออกของรูเปิดสองรูคือท่อปัสสาวะ และรูทวารเมื่อกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเกิดการหดตัวจะส่งผลให้รูเปิดต่างๆเกิดการหดรัดตัวตามไปด้วยในทางกลับกันหากกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเกิดการคลายตัวอยู่ในสภาวะที่อ่อนแรงหรือหดตัวได้น้อยลงจะส่งผลให้รูต่างๆเกิดการคลายตัวและทำให้สสารต่างๆที่อยู่ในท่อเหล่านั้นเกิดการการไหลออกจากร่างกายจุดการหาตำแหน่งของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานหนึ่งจุดขณะกำลังปัสสาวะ ให้ลองพยายามหยุดการขับปัสสาวะด้วยการขมิบหากปัสสาวะหยุดไหลแสดงว่ากำลังขมิบกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานจากนั้นให้ผ่อนคลายปล่อยให้ปัสสาวะไหลและลองหยุดอีกครั้งพยายามทำสอง สามครั้งเพื่อให้จับความรู้สึกของการขมิบได้วงเล็บเปิดข้อควรระวังอย่าพยายามขมิบขณะปัสสาวะบ่อยๆเนื่องจากอาจทำให้ปัสสาวะเหลือค้างอยู่ในท่อและกระเพาะปัสสาวะและนำไปสู่การติดเชื้อในท่อทางเดินปัสสาวะได้วงเล็บปิดสองจุดขณะนั่งนอนหรือยืนให้ลองขมิบรูทวารเหมือนกำลังพยายามจะอั้นการผายลมจำความรู้สึกของการขมิบนั้นไว้แล้วผ่อนคลายลองทำซ้ำสอง สามครั้งสามจุดกรณีนี้ทำในเพศชายให้ถอดเสื้อผ้ายืนหน้ากระจกลองขมิบรูทวารถ้าขมิบได้ถูกต้องจะสังเกตการหดตัวขององคชาตในลักษณะเคลื่อนเข้าสู่แกนกลางลำตัวและพบการยกขึ้นของถุงอัณฑะจำความรู้สึกนั้นไว้แล้วผ่อนคลายสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นลองทำซ้ำสอง สามครั้งจุดการบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานให้ขมิบเหมือนพยายามจะกลั้นปัสสาวะหรือผายลมวงเล็บเปิดในเพศชายอาจลองจินตนาการว่ากำลังพยายามยกถุงอัณฑะขึ้นและบังคับให้องคชาตเคลื่อนเข้าวงเล็บปิดจากนั้นให้เกร็งค้างไว้ประมาณแปดวินาทีแล้วผ่อนคลายและพักประมาณแปดวินาทีจากนั้นทำการขมิบซ้ำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆโดยจะฝึกวันละสามเซตแปด หนึ่ง สองครั้งต่อเซตจุดหากไม่สามารถเกร็งค้างได้นานแปดวินาทีให้พยายามเกร็งให้นานที่สุดเน้นเกร็งให้ถูกมัดดีกว่าการเกร็งอย่างแรงแต่ผิดวิธีแล้วทำให้กล้ามเนื้อเกิดการบาดเจ็บห้ามกลั้นหายใจขณะเกร็งกล้ามเนื้อเนื่องจากการกลั้นหายใจจะทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นซึ่งอาจเป็นอันตรายได้ห้ามเกร็งกล้ามเนื้ออื่นช่วยเช่นกล้ามเนื้อก้นและกล้ามเนื้อต้นขาสามารถทำได้ในทุกๆท่าทั้งท่ายืนนั่งและนอนพยายามทำทุกวันเพื่อฝึกให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเกร็งจนเป็นนิสัยจะช่วยให้เวลาที่เรามีความรู้สึกอยากจะกลั้นการขับถ่ายกล้ามเนื้อจะหดตัวได้เองอย่างอัตโนมัติที่มาโคลอน คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ข้าวตังเมี่ยงลาว ข้าวตังเมี่ยงลาว ประกอบด้วย ข้าวตัง และเมี่ยงลาว เป็นคำคำ แต่เดิมนั้นเมี่ยงมีลักษณะเป็นคำเล็ก ขนาดปลายนิ้วชี้สีดำซึ่งเป็นสีของใบพลูหรือใบชาที่หมักและดองไว้มีรสเปรี้ยวใช้สำหรับห่อไส้เมี่ยง ต่อมามีการดัดแปลงใช้ใบผักกาดดองเปรี้ยวแทนเนื่องจากใบพลูหรือใบชาหมักหายากขึ้น ส่วนไส้เมี่ยงนั้นปัจจุบันเป็นไส้เดียวกับขนมสาคู คือเป็นหัวไชโป๊กับถั่วลิสงเคี่ยวกับน้ำตาลและน้ำปลา วงเล็บเปิดเครดิตภาพ โคลอน ปูขาเก เซมารู ทิว เดรินิว เนเวอร์แลนด์วงเล็บปิดข้อดีเคล็ดลับกระโดดเชือกอย่างไรไม่ให้ปวดเข่า ยี่สิบแปด ตุลาคม หกสิบหก วงเล็บเปิด สิบหก โคลอน ศูนย์ ศูนย์ นวงเล็บปิด สนุก กระโดดเชือกเป็นวิธีออกกำลังกายที่ง่ายและมีประสิทธิภาพอย่างหนึ่งที่หลายคนเลือกออกกำลังกายในช่วงนี้ เพราะอุปกรณ์ราคาย่อมเยาใช้พื้นที่ไม่มาก สามารถทำได้ที่บ้านและง่ายจนสามารถทำได้เกือบทุกเพศทุกวัย วงเล็บเปิดยกเว้นคนชรามากๆ ที่อาจกระโดดไม่ไหววงเล็บปิด เรามาดูกันว่าการกระโดดเชือกมีข้อดีอะไรต่อร่างกายบ้าง และกระโดดเชือกอย่างไรไม่ให้เจ็บเข่าระหว่างหลังเล่น ข้อดีของการกระโดดเชือก โรงพยาบาลเปาโล ระบุประโยชน์ของการกระโดดเชือกเอาไว้ ดังนี้ หนึ่งจุด การกระโดดเชือกเป็นการออกกำลังกายประเภทแอโรบิกที่ใช้กล้ามเนื้อแขนขาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานทำให้กล้ามเนื้อแขนขาแข็งแรง สองจุดทำให้หัวใจเต้นช้าลง สูบฉีดเลือดไปหล่อเลี้ยงร่างกายได้ครั้งละปริมาณมาก ช่วยเสริมประสิทธิภาพการทำงานของระบบหมุนเวียนโลหิต สามจุด ทำให้ปอดขยายใหญ่และกักเก็บออกซิเจนได้มากขึ้น สี่จุด ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆอาทิ โรคเบาหวานโรคหัวใจ โรคความดันและไขมันในเลือด เป็นต้น คำแนะนำสำหรับผู้ที่เริ่มกระโดดเชือก ถ้าในการกระโดดเชือกที่ถูกต้อง หนึ่งจุด ยืนตัวตรง หลังตรง ตามองไปข้างหน้า ยืนเขย่งเปิดส้นเท้าเล็กน้อย เพื่อให้ส่วนของจมูกเท้าทั้งสองข้างเป็นจุดรับน้ำหนักตัว สามจุด งอเข่าเล็กน้อย จะช่วยดูดซับแรงกระแทกจากการกระโดด สี่จุด เทคนิคการแกว่งเชือกจะใช้แค่การหมุนข้อมือเป็นหลัก โดยข้อศอกต้องอยู่ใกล้ลำตัวตลอดเวลา และไม่ใช้หัวไหล่ในการออกแรงเหวี่ยงเชือก ห้าจุด เริ่มกระโดดเท้าคู่และกระโดดให้ต่ำที่สุด เพื่อให้เชือกลอดผ่านไปได้เท่านั้น หกจุด ควรเริ่มกระโดดแค่ ส ห้า นาทีใน หนึ่ง สอง อาทิตย์แรกเพื่อให้ร่างกายปรับตัวจากนั้นค่อยๆเพิ่มเวลาให้มากขึ้นทีละนิดงานสร้างเสริมสุขภาพรกจุดศิริราชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลระบุว่าการกระโดดเชือกเพื่อลดรู้สึกเมื่อยล้าอ่อนเพลียไม่สดชื่นสามารถทำได้โดยกระโดดเชือกให้ได้สามสิบครั้งเมื่อกระโดดเสร็จแล้วให้ยืนนิ่งๆและหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆนับเป็นหนึ่งเซตทำทั้งหมดสามเซตหากใครไม่มีเชือกก็กระโดดอยู่กับที่ได้เช่นกันประยุทธ์มหากิจสิรินายกสมาคมกระโดดเชือกประเทศไทยระบุว่าสำหรับผู้ที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังมาก่อนไม่ควรกระโดดต่อเนื่องทีเดียวแต่ให้กระโดดติดต่อกันแค่หนึ่งนาทีสลับด้วยการพักหนึ่งนาทีจากนั้นจึงค่อยๆเพิ่มเวลารวมที่ใช้กระโดดให้ได้มากขึ้นและลดเวลาที่พักลงเพื่อให้ร่างกายได้ค่อยๆปรับตัวและลดอาการบาดเจ็บกระโดดเชือกอย่างไรไม่ให้เจ็บเข่าหลายคนไม่กล้าออกกำลังกายด้วยวิธีกระโดดเชือกเพราะกลัวเจ็บเข่าข้อมูลจากธิดาการรุจิตพัฒนกุลหรือหมอหิงผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและเวชศาสตร์ชะลอวัยโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทจากเพจ Please See Health Book ระบุวิธีการกระโดดเชือกที่ไม่ทำให้ปวดเข่าปวดข้อดังนี้ หนึ่งจุดขยับวอร์มร่างกายก่อนเริ่มกระโดดให้ดี สองจุดลงน้ำหนักเท้าเบาๆ สามจุดใส่รองเท้าผ้าใบที่พื้นหนารองรับแรงกระแทกได้ดี สี่จุดอย่าเพิ่งกระโดดเชือกเร็วจนเกินไปหากยังกระโดดได้ไม่คล่อง ห้าจุดกระโดดไม่ต้องสูงแค่พอให้พ้นเชือก หกจุดกระโดดบนพื้นหญ้าหรือเสื่อออกกำลังกายพื้นสนามกีฬาพื้นยิมเพื่อช่วยรองรับแรงกระแทกกับพื้นหลีกเลี่ยงการกระโดดบนพื้นคอนกรีตแข็งขอขอบคุณข้อมูลโคลอนโรงพยาบาลเปาโลงานสร้างเสริมสุขภาพรกจุดศิริราชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลประยุทธ์มหากิจสิรินายกสมาคมกระโดดเชือกประเทศไทยธิดาการรุจิตพัฒนกุลหรือหมอหิงผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและเวชศาสตร์ชะลอวัยโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทจากเพจ Please See Health Book ภาพโคลอนอีสท็อก